นี่เขาเหลียวไปเห็นเขาอยู่ตั้งเฮียน
เออ
ครับ
อ่า
เว้ากันไปกันมาอยู่จักมันลงมาแต่เหิงมาอยู่ล่าง
ผมสวัสดีครับ
อ่า
น้ำฮอดมองฮอดบ้านไหมน้อง
อ่ะ
อ่า
ก็
คน
เสียงต่าง
เออฝันแม่น
อืม
ฝัน
หาสองสองหาเอา
เออ ได้ยินข่าวว่า มีคนฝันเห็น
อืม อ่า
อืม
บ่
ก็เลยติดตามมาซะเนี่ย
อ่า
เออ
เอากดมาแล้ว
ว่าเลขตรงอยู่นี่ละว่าสั้น
อืม
ที่
แต่ว่าต้องวดเนาะสิว่าสุฟัง
เออ เออ
โอ
โอ้โทฝันแล้วบ่พ่อ
้
ก็
ฝันแล้วต้องวด
เออ
สิบหกธันวานี่ติ
โอ้
อืม
แม่น
โอ
อ้ืม
ต้องวด
อืม
เออไปไหนพ่อไปไหน
ฝันเห็นคนหมู่สิบสอง
อืม
น้องนุ่งเขาละ
อืม
อืม
เขาสิโรงพยาบาลละ
เออ
เออ
เอาโท
บัดนี้ ที่แรกไปจักไปยังไงบัดนี้เขาเหลียวไปเห็นเขาอยู่ตั้งเฮียน
เออ
อ่า
เว้ากันไปกันมาอยู่จักมันลงมาแต่เหิงมาอยู่ล่าง
อืม
บัดนี้เขาใส่กางเกงขายาวเนาะ
อ่า
เออ
แบบของ ฟอนั่นล่ะ
เออ
บัดนี้บักหอยจับอยู่ข้างนี้
โอ้
เออ
บักหอยไอ้ไอ้ยังเขาอันบักหอยทากเลยน้ำบานไหม
โอ
อื้
หน่วยกลมๆไหม
เออ เออ
ม
หน่วยกลม
เออ
ประมาณเอ่อซ้ำซ้ำ
เออซ้ำ
นี่ก็พานี่จังเลย
โอ้เออ
จับอยู่
บ่ซ้ำเลยประกอบหรอกว่าติ
บ่บ่ซ้ำ
อืมอืม
บัดนี้เลยเอาขานี่ไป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 ยันไปยันบักหอยลงตกปุกลงมา
เออ
อ่า
บัดนี้มีคนมาถามป้าบักหอยอิหยังคือมา ดับขา
อ่าบอกขอจับขาติ
อืม
เออ
บอกหอยจับขา
บัดนี้ มันเลี้ยงหลายคือหยังอีกตัวว่าซั่นว่า
โอ
โอ้
คนนึง้เว้ากันมันเลี้ยงใส่กระลังไว้ว่าซั่น
เออ
โอ
เออ้
นั่นล่ะ
คุณยังว่าสวนอ่ะ
อืม
ความหมายแม่น
อืม
เลี้ยงบักหอย
อืมบักหอย
อ่า
อืม
ทากกัน
อืม
หมูมันขึ้นต้นบักฮุ่งกินใบบักฮุ่งกินหยังน้ำบานน้ำ
อ่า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 
โอ้
เงี้ยเนาะ
โอ้
หลายหลาย
เออเออ
พอถีบมันลง
เลยเลยเอามือเอาขาเบี่ยงนี่ละ
อ่า
เออ
จับไปจับขาเบี่ยงขวาเขา
เออ
อ่า
ก็เลย ยันลงตกปุกลง
โอ้ โอ้เอาตีนไปเคลียร์บอกหอย
แม่นแม่น
อืม
อ่า
นั่นล่ะ
อืมอืม อืม
ฟันเกี่ยวฟันเกี่ยวผู้นั้นเหรอเจ๊
อืม เออวัดเจ้าผู้นั้น
เออ
แต่ว่าที่แรกเขาอยู่ตั้งเฮียน
เออ
อ่า
เฮียนหลังบางไง
โอ
เฮียนหลังก็เลย
้
โอ้บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะ
อืม วันนี้ก็เลยสุดท้ายก็มานี่ขาเคี้ยบักหอยลงขา
เออเออ
อ่า ดูเฮียนเชียร์
พ่อ
อืม
พ่อเคยฝันเกี่ยวมัน
ลงล่าง
โอ้ลงมาข้าง
บอก
บัว
ล่าง
อืม
ลง
แต่ว่างวดนี้ไอ้ วันที่ที่แต่ว่าวันที่ หนึ่งมาฮอดสิมาฮอดวันที่สิบหกนี่ฝันสองเที่ยวแล้ว
โอ
โอ
ฝันฝันเห็น้ผู้นี้ว่าจะไป
้ เออ
สองเที่ยแล้วผู้นี่
เออแม่น
โอ้
เมื่อคืนก็ฝันเห็น
โอ้เมื่อคืนนี่ก็ฝันอย่างนี้
ว้ายพัดจัง
นั่นล่ะ
เอ้าจังใดเมื่อคืนนี่ว่างวางไหนอืม
ได๋ล่ะพ่อ
บัด บัวจะพาจะพาว่าตัวนี้
เออเออ
ฮะ
มันฝันฝันสามช็อตอยู่แล้ว
มี
เออโอ้
โอ้
หลายก๊อก
โอ้มี
โธ่
โอ้มีหลายก๊อก
หลายก๊อกหลายช็อตเออ
อ่า
เอาเอาช็อตที่สองบัดนี้
แต่ว่าบัดนี้ช็อตที่สอง
เออ
รถกับบ้านรถปิกอัพเด้รถอย่างบัดบัดดาคือเป็นเสียลงไปเหนือ
อืม
อืม
อ่า
ลงว่าเขาก็เอิ้นนี่ก็รถอย่าง
อ
จักเดียว
รถลาก
ื
แต่ว่ารถเก๋งรถเก๋งรถลูกกลัวใครเนี่ยนะเขาขับมาอีหยังก็
ม
เจ็ดที่นั่ง
โอ้ โอ้รถแว่นน่ะ
รถเจ็ดที่นั่ง
เออรถเก๋งที่นั่งรถไอ้เอียงคนน่ะ
บัดนี้มันเป็นตัวโป
อืม เป็นเอาพาด
อยู่ทั้งอยู่ทั้งท้ายทั้งขวานี่
อืม
อืม
บัดนี้ เด็กน้อยยืนอยู่
อืม
เอ้ามันคือบ่เข้าไป นั่งทางไหนวะ
เออ
อืม
แต่ว่ารถคันนี้ สีทองเบิด
โอ
โอ้โห
้
อืม
เบิดคันเลย
โอ้
ห้องอารามเลย
อืม
เลี้ยงเออเลี้ยง
เหลืองเออเฮ้อ
เลี้ยงเหลี่ยมเออเหลี่ยมเลยสไป
โอ้ เออ เออเออ
อ่า
บัดนี้เด็กน้อยยืน
อืม
ยืนจับมัน
อืม
เอ้ามันสิบ่ตกเลยว่า
อืม
ว่ากับยายมือยายมือก็ดังอยู่
อืม
รถแล่นไปเต้นดองดองดองไปรถก็เลยตกหลุมปั๊บตกลงบัดนี้บักน้อย
อืม
โอ
ตกลง้อีกแล้ว
ให้ว่าซั่น
เออ
ตกรถอ่ะ
อืม
เออตกรถบัดนี้
เออ
มันขาอย่างขวาคือเก่าล่ะ
อ่า
เออ
มันมันเจ็บขาอย่างขวา
เออ
บักน้อยล่ะ
เออ
อืม
อืม
เจ็บขาอย่างขวา
เออ
วันนี้รถก็เลยจอด จอดอัน เปิดประตูแต่ว่าบ่เห็นคนลงเด้
เออ
อืม
รถคัน
อืม
เออ
คันมันตก
เออเออ
อืม
อืม
บ่เห็น มีแค่ก็เลยว่าสิเลียนไปเอามันน่ะมันไห้
เออ
อืม
ก็เลยหูเมีย
โอ้อืม
อ่า อ่าฟันสองมันบ่นี่
อันนี้อันนี้ช็อตที่สอง
วันสอง แม่น
อ่า
บัตรช็อตที่สามบัตรนี่
วันที่สามเมื่อคืนนี่
อืม
โอ
เออ้หมัดหมัด้
โอ
ก๊อกที่สามพี่
เฮียน
อืม
น้องก๊อกที่สาม
อืม เฮียนหลังนั่น มันมันมีหลังเดียวมีสองสามหลังเฮียนกันอยู่
เออเออ
คนหลายหลายจากเป็นงานเอียง
โอ
อืม
ไป้ บัดนี้บ่ขึ้นดอกม้วนแล้วว่าบ่ขึ้นหลังแรก
อืม
ขึ้นหลังแรก เขาเฮ็ดเนื้ออยู่
โอ้
โอ้
ขึ้นไปบ่มีห้องสิย่างบัดนี้ฆ่าคนบัดนี้เฮียน้ก็เฮียนปองเป็นปองเป็นหยังเนาะ
โอ
อ่า
เออ
คนก็หลาย
อืม
ก็คอยไปโอ้ยกูตกซะเนาะว่ายันตก
อืม
โอ้เขากำลังซอยเนื้ออยู่บ่
ซอยเนื้ออยู่เบิ่งไปเบิ่งมาเป็นแมวว่ะ
โอ้
เอา
เออ
จับแมวขึ้นเดียวมีโกนปาด
มาใส่อีกแล้วแมวเนาะ
โอ
เอ้า
้
โอ้แล่แนว
แล้วแมวแมวสีสีสีมนๆแหม
อืม
ว่ามันเนื้องัวบ่แม่น
เออ
ที่เรียกว่าเนื้อที่เรียกว่าเนื้องัวเขาเฮ็ด
อ่า
เออ
บัด กลายไปเดี๋ยวมาไปจับขาขึ้นแล้ว มีดโกน
อ่า
สอย
ถอนขนอยู่บ่พ่อ
สอยหนังมันไหม
โอ
สอยออกลอก้สิลอกก็บ่ลอกนะ
อ่า
เออเออ
ตอนนี้แมวแมวดำตัวเงินหมวบอยู่ทางนี้บัดนี้
เออ
แมวดำใหญ่ตัวนึง
เออ
อืม
กำลังถ่าเสือนอีก
อืม
บ่ว่ามันเสียน
โอ้
มันมันหมวบอยู่คือจังนั้นเลยนะ
โอ้เออ
โอ
ว่ามัน้
อืม
หนุ่มกินแมวตัวนี้
อันละ
เออ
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 ก็มีแค่นั้นล่ะ
โอ
ก็
อ่า
้
ฟัน
เออ เอาสามช็อต
อืมสามช็อต
อ่า
บาทนี้ให้พ่อโกดพ่อกลตีเป็นเลข
ดีเลข
เออ เอา
แต่ว่าคือ ฝันที่แล้วคือสองเที่ยวที่แรก
อืม
มัก มักตัวไหนสิ
มักตัวไหนพ่อ
มักห้าศูนย์
โอ้
เออ
มักห้าศูนย์
อืม
อ่า
บ่ได้ว่าบนเด้
อืม
ฮะ
แต่ว่ามักล่างอีก
โอ
เออพอพอว่าเคลียร์ลงรางนี่
้
เออเคียงล่าง
เออ
อ่า
อืมห้าศูนย์
เออ ล่างอย่างเดียว
ล่างวันล่างอย่างเดียวคนละ
ป๊าดถูกเลย
เออ สำหรับตัวนี้ล่างอย่างเดียว
แม่น
อืม
วันนี้ สัตว์ที่สอง
อืม
อ่า
ก็สิว่าล่างคือเก่าล่ะก็ติดตัวเก่านี่ล่ะ
เออ
โอ
พอเห็นหอยอีก
้
บ่เด็กน้อยตกไป
โอ้เด็กเล็กน้อยตกรถอีกอืม
อืม ขากับขายังขัวมันเจ็บ
เออ
อืม
อืมหาศูนย์ล่างอย่างเดียว
อืม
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 โอ้ฝันสองข้างนี่เน้นหาสูตรล่างเลย
อืม
แม่น
อื
อืม
ม
แต่ว่าก็อย่าเสียเด้อเพราะสิซื้อน้ำกันได้
เออ
อ่าไปฟังไว้นะพ่อเนาะ
ไม่ได้ว่าตัวกันก็ฝัน
เออ เอาบัตรที่สามบัตรนี่
วันที่สามนี่
อืม ไปเฮือนเขานี่
มัน หมู่สิบสองเนาะ
เออ
มัน
เอาหมูสิบสอง
เออ
มันอยู่มันสิเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่สิบสองมันสิบ่หนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสองหก
โอ้ตรงกับแม่มือ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเลขสองตัว มันมีอยู่สี่เดียวเบิ่งก่อน
เออ
หือ
เอาเลยพ่อ
มันมีสองเจ็ด
อืม
กับ
เอาเขียนไว้
หกหนึ่ง
เออ
ฮะ
สองเจ็ดกับหกหนึ่ง
อ่ะ
สองเจ็ดกับหกหนึ่ง
เขียนไว้เขียนไว้
เออ
อืมมันเป็นได้ไหนพ่อ
อืมนะ
มันเป็นได้ไหนสองเจ็ดมาแต่ไส
เอามันแมวดิ
โอ้
หือ
เรียกแมวได้สิ
เรียกแมวดิ
โอ
อืม
้
เบิ่งในตำรามาแล้วแล้วว่ะ
สอง อืมสองบางนี่กับตลาดน่ะ
เออ
อ่ะ
มีสองสองเจ็ดกับหกหนึ่ง
เออ
ถ้าเรียกสามตัวก็จะแถวอยู่นั่นล่ะ
อืม อืม
เออ
จะจับมันเลขสามตัว
โอ้
อืม
อืม
สามตัวนี่ที่เป็นตัวไหนพอ
จักแล้วอยู่ในหันล่ะอยู่ในสองคู่น่ะจับเสียวล้วน
โอ้
หก สองหนึ่งบอกคือยังไง
หนึ่งหกเจ็ดตัวเนาะอื
อืม
หนึ่งหกเจ็ดบอก
มตียากแล้วเจ้านี่อืม
โอ้ตีหนึ่งหกเจ็ดเอาสีใส่นี่
เออ
หนึ่งหกเจ็ด
นะ
อืม
กับหนึ่งสองเจ็ดไปสันตัว
หก หนึ่งเจ็ดเออ
หนึ่งหกหนึ่งสองไปสันไหม
เออ
ปาดแมว
อืม
ปาดแมวเนาะ
บ่รู้จักบ้านเขาเจ้าบอกว่า
เออ
ใส่ตัวได้ก็ใส่
บ่บ่มี
โอ้
แต่เด็กขั้นเด็กน้อยขี่แต่รถขั้นเด็กน้อยขี่ยังบ่มีบ่เห็นฮอดป้ายทะเบียน
หกหนึ่ง
น่ะ
แต่ว่ามันเป็นท่อง
อืม
โอ้
ท่องค่ำไปเบิดขั้นเลยเหลี่ยม
ย ปวดใช่ปะ
อืมนั่นแหละ
กันเห็นรถทองคำ
อืม
อืม คืออันอยู่คืออยู่แขนนี่แหละ
อืมอันนี้
อืม
สีเดียวกัน
ห้าสิบบาทดอกพ่อ
เออ
สีเดียวกันเลยอะไรไป
ตลาดนัดโลตัส
เออ
รถคันนั้น รถคันนั้นสีเดียวกันเลย
เออ
เอ้
โอ
อืม
อู้สีทองพี่น้องเอ้ย
้
บัด
อาราม
เพราะว่ายังเกาะหกยังเกาะหกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่ง
หกหกหนึ่งกับยังเกาะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เป็นสามตัวไหม
หก
สามตัวจับใส่เอา
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
อืม
เออ
เออ
อืม
อืม
กับ สอง
อืม
วงกลมเลยสองเจ็ด
เออ
อืมโอ้
สองเจ็ดอ่ะวงกลมเลยว่าเออ
เมียนมันหลด
อ่า
โอ
เอาง่ายๆเลย
้ คือสิ
แต่เสียดอืม
เอาเหี้ยเนาะ
คือสิถึก
เออกับหาศูนย์นั่น
ถึก
แต่ว่า
ทุ่มแห้งเหรอ
เออ
คือว่าเลขบนเลยตัวนี้
อัดไปเลย
คือว่าเลขบนเลย
เอาหาศูนย์กับวงไป
อ่ะ
ก็คิดว่าว่า
เออ
เพราะว่าน่าจะมัก
อืมบ่ได้ว่าลางเลย
ล่างเน้นล่าง
เออ
ไอ้เพิ่นน้ำแน่นี่
อืม
อืม
โอ้
สำหรับหาศูนย์ในร่างอย่างเดียว
แต่
ย
มักแห้งว่าจะไปหาหาศูนย์
เออ
โอ
พี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้
เนี่ยแต่ว่าลางก็คักอ่ะ
้
อ
มักแห้งเตะ
หาศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ย
เออมักแห้งโอ
อื้ม
โอ้
ได้
เปล่าด้วยพี่น้อง
เออ
ได้ต้องงวดนะเพราะว่ามันสันมันฝันใน
บ้าน
ตัวไหนก็มักแห้ง
เนี่ย ห้าศูนย์นี่
หาศูนย์นี่มักแห้ง
อืม
เน้นล่างอย่างเดียวโอ้
อืม
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนไม่สนกัน
เขียน เออ
อ่า
เอาวงไปเลยสองเจ็ด สองหก
อย่ามันคือ
เอากระลูกสีดำ
มันคือ คืออะไรล่ะคืออันสุดอะไรสี่หกหกสี่มัน
อืม
ที่
ออกแล้ว
อย่ามันมา
มักมักลางเน้นลางอย่างเดียวอร่อยตัวนะฟาดทั้งนี้ไปออกบน
อ
เออ
โอ้ยื
ม
อ่า
แค่เจ้าเงา
เออ
แขนเจ้าเงาดิ
อืม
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 แค่เลย
อืม
อืมหมังไว้ตะโดนแล้วพี่น้องเอ้ยฝัน
อืม
อืม
ดีคักแล้วเพราะว่า
เออ
เอา
อืม
คักแน่คักแน่
อืม เอา
เขียนอะไรบ่งามเลยโอ้ยบ่เป็นหยังใส่ไปรถเนาะ
ว่าแต่มาถือ
เออ
อืม
หกหนึ่งสอง
อืม
อ่า
สองเจ็ดวงไว้เลยว่าท่านเออ
อ่า
อ่ะคุณพ่อจับให้เบิ่งพี่น้อง
อ่า
อืม
เออ เรื่องสี่ระบดทันเวยเอ้าสร้างหัวมันเถอะปล่อยมันออก
อืมอืม
อืม
พอมันถึง
อืมมันถือ
พี่น้องเอฟซีรูปแบบแนวทางข้อกล
อืม เนาะ จะว่าตัวเด้อความฝันเด้อ
อืมความฝันเนาะ
ผู้ที่ซื้อนำก็ได้
พิจารณาเอา
ฝันสู่ฟัง
อืม
อืมฝันสู่ฟัง
พอคอยความฝันให้ฟังเนาะมันก็ยังสี่แหล้วความฝันของคนเนาะ
อืม อืม
วงกลมล่างคือห้าศูนย์
อืม
หกหนึ่งสอง เป็นบนว่าสันว่า สองเจ็ดเจ็ดสองครับเอฟ
แต่ว่าว่าเพื่อนเรียกไอ้สามตัวนี่บ่
ซี มี
มันบ่ใครเข้าเลย้
โอ พอพอคนก็ละมักสองตัว
มันมักตั้งสองตัวเลย
อืมอืม
ห้าศูนย์
นี่แหละแต่ว่า
อืม
อันนี้ก็มักอยู่นี่ม้วนม้วน
อืม เออ
ม้วนนี่
อืม
มักอยู่แต่ว่า
พอมันเห็นคักคือห้าศูนย์
เห็นเห็นได้ได้เคลียร์ออกคือตัว
เออ
อืม
ได้เอาตีนเกี้ยออกจากขาเขาเจ้า
อืม แต่ว่าเบิ่งในความทำนายฝันมันมีอยู่ไอ้ เก้าแปดนำ
อืม โอ
อื้มบักหอยนี่
โอ
หวย้
แม่น
โอ้หอยเนี่ย
แต่ว่าว่ามักแต่ว่าหอยอันมันก็นำหานั่นอยู่แล้วขาเพราะว่าก็สิบ่มักหยัง
เออเออ เออ
เพราะแล้วขาเคี้ยวออกนะมันเลยเลยมักตัวนี้
เออ เออ
อ่า
เออ
อืม
เออเพราะว่าเจ้าของได้ไปสู้มันคักปวด
เลยมักไอ้หาศูนย์นี่ แม่น
อืมแต่ฝันเห็นผู้เดียวตั้งสองเที่ยอีก
อืม อืมแม่น
อ้าวครับ เอฟ ซีครับผม
อืม เขาก็อยู่บูนี่สองหรือที่แม่นตัวนี้ก็ได้
เออเออ
ก็จะไป
เออ
เลขสองตัว
เออ
อืม
อาจจะเป็น
ดีพอดีอาจจะเป็นสามสามตัวก็หรอกไป
เออมางวดเนี่ย
เออ เออนั่นแหละ
โอ้ อาจจะเป็นสามตัวครับนะงวดนี้ครับพี่ผม
อืม
หกหนึ่งสองบน
อืม
หาศูนย์ล่างแต่ว่าสองเจ็ดกับการเอาไว้คือหกสองเจ็ด
อืม
นะ
อืม
เพราะว่าเป็นยังคือหกสองเจ็ดหกเจ็ดสอง
อืม
หนึ่งกับเจ็ดมันคล้ายๆกัน นะครับเด้อ
อืม
อ่าสำคัญคือหนึ่งกับเจ็ดนี่ละ อ่าตัวสำคัญครับ เอฟ ซี ผมคล้ายๆกัน หก หนึ่งสองหรือหกเจ็ดสอง มันจะอยู่ในนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เอา
หลากหลายคือหาศูนย์ล่างเม็ดเดียวพี่น้องเอฟซี
เออแต่ว่าล่างนี่เน้นหาศูนย์ตัวเดียว
อืม จะมักมักว่าเพิ่นซื้อว่าสิซื้อตัวนี้แหละ
อืมครับผมนะ
แต่ว่าบ่ซื้อสองงวดแล้วนี่
ครับโศกโศกมันมันครับผม
อืม บอกอย่างเดียว
เพราะว่าบอกอย่างเดียว
บอกได้
อืม
เพราะว่าลูกบ่ให้ซื้อเลยบ่
อืม
เชื่อเขานะ
โอ้เสือ
ลูกให้บอก